อันนี้เขาก็มีขายของเนาะคือกำลังช่วยกันทำอาหารนะครับอันนี้ข้าวอะไรเนี่ย
ผสม
อันหนึ่งปลาทอเขากำลังทำพิธีด้านในนะครับทุกคนเอาตอนนี้ให้กระบอกหนึ่งแล้วก็ แกะให้กินด้วยเนาะ
กินข้าวฟืน
แม่หมอมาดูหมูแล้วก็มาทำพิธีนะครับเฮ้ยอันนี้เฮ็ดเมนูอีกอย่างครับ
เจียวกอก
เอาแจ่วกอก
เออเจียวมะกอกเออเจียว
แจ่วมะกอกผมก็ลาบปลาเลย การเดินทางของเราในวันนี้ยังคงมีเส้นทางที่ลำบากให้ได้ค้นหาอยู่นะครับ อันนี้คือเส้นทางที่เราคิดว่าจะเร็วแต่ว่า มันไม่เร็วตามที่คิดเพราะว่าเส้นทางเป็นทางลูกรังแล้วก็เป็นหลุมเป็นบ่อเยอะมาก ไม่คิดว่าในเมืองสิงห์ที่เจริญแล้วจะมีเส้นทางแบบนี้อยู่นะครับ น้องแสงคำ อันนี้น้องพาพี่ไปที่ไหนครับเนี่ย
อ้าว ไปดินบุญปางเมืองอยู่บ้านตะเป้า
อ๋อไปเล่นบุญก็คือไปงานบุญเนาะ เป็นงานบุญของชนเผ่าอะไรครับ
ชนเผ่าลื้อ
ลื้อนะครับอ๋อก็คือคนลื้อนะ
แม่น
หมู่บ้านที่ไปก็ต้องเป็นหมู่บ้านลื้อใช่ไหม
แม่นล่ะ
อ๋อแล้วงานบุญที่ว่าเนี่ยคือเขาทำประเพณีเกี่ยวกับอะไรครับบุญปางเมืองเนี่ย
บุญปางเมืองวิธีแบบ
<laughs> คือเขา
เราก็ไม่รู้ดีเราไปไทยแน่เราก็มึง
อ๋อหมายถึงว่าแบบเขาแบบ มีพิธีแบบต้องแบบว่า
ที่ ที่ อ่า
ต้องทำหมูทำวัวทำอะไรอย่างงี้หรือเปล่าแบบว่าอะไรเงี้ยที่เขาทำเลี้ยงบุญอะไรเงี้ย
อ่า อ่า แม่นแหละแม่ แม่นแหละแม่นแหละ
เลี้ยงบุญบ้านเงี้ยคือกันปะ
แม่นละ
เออไม่ได้นะ
ต้องมีไหม เขามีศรัทธาแบบอยากทานเขาก่อน เอาเงินมาว่าซื้อหมูแล้วก็ไปทานแบบนี้นะ
อ๋อไปให้เขา
ให้เขาแล้วเขาไปเจ้าดันศรัทธานะ
เอาละ อ๋อแล้วเวลาเขาทำหมูเขาก็จะแบ่งมาให้เราเงี้ยนะ
แบ่งไงแล้วก็แตงกินแล้วก็กิน
อ๋อ กินด้วยกันอ๋ออ๋อกินข้าวสามัคคีด้วยกันอ๋อ
กินน้ำกันสามัคคี เออ
โอ้แต่เส้นทางนี่คือโหดมากอันนี้จากตัวเมืองไปนี่เราขับประมาณเกินชั่วโมงมั้ง
บอกว่าสมอง30 นาที
30 นาทีนะแต่ทางจะเป็นอย่างนี้นะมอเตอร์ไซค์เร็วกว่าแล้วทางนี้มันไปทะลุเส้นไหนไหมแบบขับไปซื่อๆเนี่ย
ขับไปซื้อๆไปอันบ้านอาคาบ้านกุ้งมงบ้านนั้น แบบนี้
แต่น้องไม่เคยวิ่งไปสุดใช่ไหมไปทะลุจีนไหมเนี่ยหรือว่าเป็นสุดเส้นทางไหน
สุดเส้นทางแบบมีแต่อัน สวนยางพารา
อ๋อสุดเส้นทางไปสวนยางพาราเลยนะ
เออ
ปาโท
แล้วก็สวนอ้อยเขาเจ้าเฮ็ดสวนอ้อยกับสวนอันยางพารา
ชนอ้อย อ๋อเส้นพวกนี้นะ
ส่วนหลายแม่นสวนยางพาราแม่นเขาเจ้าจะตัดแล้วก็อันเอามาเฮ็ดสวนอ้อยเนี่ย
อ๋อ อ๋อครับ
นะอยู่เมืองสิงห์แม่นมีสวนอ้อยหลาย
ค่ะเนี่ยเออเนี่ยหลายนะ
นะ
พี่ก็ตอนแรกพี่ก็ว่าดอกอะไร
แต่ก่อนเนี่ยนี่มันเป็นนา
เป็นนานะ
แม่แล้วก็เขาเจ้าเฮ็ดสวนอ้อย
อ๋อครับ ก็ตอนแรก ไม่รู้ว่าเขาปลูกสวนอ้อยเพราะว่าเพิ่งจะมาเห็นตอนนี้แหละแต่ว่าสวนยางยังคือเต็มแบบภูเขาเลย นะครับนาก็เป็นอ้อยนะครับก็ไม่ว่ากันนะเพราะว่าวิธีของเขาก็จะเปลี่ยนไปเพราะตรงนี้ติดประเทศจีนส่วนใหญ่คนลงทุนก็จะเป็นคนจีนด้วยนะครับเท่าที่ทราบมานะ ด้านหน้าคือสะพานข้ามคลองนะครับเล็กมากแล้วก็ ดูแล้วมันก็ไม่แข็งแรงเท่าไหร่เพราะว่าถ้ารถใหญ่มาในเรื่องนี้คืออาจจะแบบ นะ อนาคตอาจจะทรุดโทรมลงได้เดี๋ยวให้รถมอเตอร์ไซค์ไปก่อน นะมันส่วนทางลำบากด้วยทุกคน น้ำลึกอยู่นะเนี่ย แต่ว่าเขาบอกเขามาจับปลา
มีสองโข
สองโขงนะ เดี๋ยวเราไปดีกว่าต้องใช้เวลาเดินทางนะครับ ค่อยๆไปทางไม่ดีครับ ทางโหดมากครับทุกคน ดูบ้านครับเป็นบ้านไม้ยกพื้นข้างในทั้งหมดเลย เมื่อกี้ก็มีทางแยกเป็นบ้านอะไรอีกมากมายเลยผมเห็นแล้วรู้สึกว่าโอ้โห เอามอเตอร์ไซค์มาเส้นทางนี้มันง่ายกว่านะครับทุกคนมันน่าจะมีเรื่องราวที่เราได้ค้นหาแหละ มีการปลูกข้าวปลูกผักกาดด้วยอันนี้น่าจะเป็นโซนคน ไตลื้อนี่แหละ นะเริ่มเข้าเขตหมู่บ้านกันแล้วนะครับเดี๋ยวต้องให้น้องเป็นคนแนะนำว่ายังไงแล้วบอกหมู่บ้านนี้จะปลูกทำข้าวหลามขายเป็นหลักนะครับ แล้วก็จะมีการปลูกผักนะครับฟืนอะไรก็เต็มเลยเนี่ย
ไอ้อุ่น แม่น
อุ่นอ๋อบ้านเขาอุ่นนะ
แม่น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 เลย
อุ่นก็เป็นไตลื้อนะ
แม่นแม่นบ้านเราก็เฮ็ดข้าวหลามขาย
คุงคำไม่ว่างนะครับเมื่อกี้ทักไปแล้วน้องชายเขาอุ่นนะ
อ่า
แกก็จะเฮ็ดเวียกอยู่จีนนะ
อยู่จีน
แกบอกเดี๋ยวว่างทักมาหาก็ไปทำงานที่จีนอยู่ ไปนะครับข้ามบ้านนี้ครับกินฝุ่นกันเต็มๆไปซ้ายหรือขวา
ซีๆไป
โอ้นะก็มีหมู่บ้านเยอะนะเนี่ย ผักงามงาม เหมือนก็งามงาม เพลงเริ่มมาแล้วไม่รู้ว่ากินบุญปากเมืองหรือเปล่า นี่ดู หลุดจากบ้านเมื่อกี้นะครับ ทางยิ่ง ดูครับ ยากกว่าเดิมแล้วก็เสี่ยวกว่าเดิมครับเพราะว่าทางมันไม่ใช่ทางหลักเอาละเว้ยเอาละ
ไปทางนี้ไปทางนี้
น้องเขาจำทางไม่ได้เว้ย
ปีหนึ่งเฮ็ดเทื่อนึง
เอาเหรอ
มาก่อนกินข้าว
น้องเคยมาบ้านนี้ไหม
มามามา
อันนี้เขามาเก็บสวนยางแล้วมาทำอะไรเนี่ย
มาตัดอ้อย
เอาเหรอ นี่พี่น้องอังคารนะ
แม่และพี่น้องอะค่ะ
ถามทางเขาไหมโอ้มีรถสวนมา
เนี่ยทางนี้อะทางนี้
เขามาตัดอ้อยนะครับอันนี้เป็นดงอ้อยนะมีรถสวนมาน่าจะมีงานบุญแหละ
แม่
โอ้เป็นผมมาคนเดียวผมก็หลงแล้วมีสามแยก <laughs> สามแยกในสวนยาง งงเด้ อันนี้ทางน้อยให้รถไปก่อน น้องเขาเฉลยให้เราทราบแล้วครับว่าที่เราจะไปเนี่ยไม่ใช่หมู่บ้านนะ แต่ว่ามันเป็นที่ ทำพิธียึดครองนะ
แม่
พี่ก็นึกว่าเป็นหมู่บ้านแต่ว่าหมู่บ้านที่เราจะมาก็คือหมู่บ้านที่เราขับรถผ่านมาเมื่อกี้ที่ว่าเขามีงานนะเขากำลังกินอะไรกันนะ
แม่
เขาก็เตรียมทำกินแล้วก็ฉลองงานบุญเลยนะอ๋อพี่ก็ เลยว่าแต่นี้มีหมู่บ้านเรามันทางไม่ได้ไปสวน ว่าโธ่เราดูฝุ่นหนาเตอะเลย เมื่อกี้มีรถคนจีนกับคนลาวเข้าไปข้างในด้วยไม่รู้ว่าเข้าไปดูสวนอ้อยหรือว่าไปทำอะไร อันนี้ใช่คนจีนลงทุนใช่ไหม
แม่นแม่น
อ๋อครับ
ลงทุน
ลงทุนนะครับคนจีนลงทุน รกมากเลยทะลุดูสวนอ้อยก็จะเป็นที่เขาทำพิธีแล้วนะ โอ้ก็ยิงไกลอยู่ น้องเคยมาอยู่นะ
มาทุกปี
มาทุกปีนะเอาละเว้ยปีละเทื่อ
มีโกเซลนี่แล้วก็ อันโกเซลอื่นแล้วก็มา
อ๋อเจอ
ปีนี้โกเซลอยู่บ้านป้าตอยมันมาเป็นเจ้าภาพไปพี่
อ๋อครับ
เขาจะอัน ซื้อหมูแล้วก็ซื้อหมูตัวหนึ่งมาเป็นเจ้าภาพใหญ่เลย
อ๋อสมุดตัวก็เป็นเจ้าภาพใหญ่นะ
เลย
นี่น่าจะเป็นคนในหมู่บ้านแหละ
เขาจะไปทานมา
อืมใช่ ตรงนี้ป่ะตรงที่รถจอดนี่ป่ะ
ยัง
อย่างอีกเนาะเนาะโอ้รถหลายนะ
นั่นไร
อ๋อคนมาตัดอ้อยนะ
อันนี้มันไม่เอาแม่ที่เนี่ยแม่
นู่นน่ะตรงนู้นใช่ป่ะอ๋อที่นี่อ๋อนี่นะ
แม่
อ๋อเหรอที่ตรงนั้นนะที่รถหลายนะเอา รถเยอะครับทุกคน จริงๆก็ เข้าไปได้นะแต่เขาไม่เข้ากันไปมันอาจจะไม่มีที่กลับเพราะว่ามอเตอร์ไซค์หลายอยู่ อันนี้เขาก็มาช่วยบุญนะ ยิ้มนี่คืออะไรไม่รู้จักใครเลย
สวัสดี
กลับแล้ว
ห้องเดียวห้องเดียวหนักคือกัน
อ๋อ ดูบรรยากาศด้านในนะครับทุกคนอันนี้คือเรากำลังจะเข้ามาในงาน พิธีแล้วนะครับ เขาเรียกว่าใจบ้านหรือว่าเรียกว่าที่ไหนครับเนี่ย อ๋ออันนี้เขาก็มีขายของเนาะ ก็มีขายของ โอ้ดูบรรยากาศบ้านๆมากเลย คล้ายๆกับเมืองสิงห์นะ เอ้ยคล้ายๆกับ12ปันนาเลย โอ้บ้านๆดีมากเลย นี่ครับทุกคน คุณไหมคล้ายๆ12ปันนาไหม มีขนมอะไรขายของเต็มเลยมากระทันเหมือนตลาดนัดย่อยๆงานบุญ ปางเมืองนะครับ
เออเขาบอก
อันนี้ก็จะเป็นเจ้าเมืองก็คือเจ้าเมืองก็คือเจ้าพ่อเนาะ
แม่
ของก็มีขายทั่วไปเลยอะ แต่ว่าที่นี่เป็นประเทศลาวนะครับ อันนี้ คำลืมใช่ไหมครับ เขาลงข้าวหลามมาขายข้าวหลามก็สินค้าโอท็อปที่นี่นะครับ ขนมอันนี้ก็เป็นขนมแบบดั้งเดิมอ่ะเป็นแป้งแล้วก็จะเป็นแข็งๆทอดแล้วก็เอาน้ำตาลโรยมีถั่วด้วย อันนี้ เป็นเจ้าเมืองนะครับเดี๋ยวน้องแสงคำจะหาเพื่อนก่อน แต่เพื่อนไม่มีเลยใช่ไหมเนี่ย นะเขาจะมีการทำพิธีก็มาไหว้เจ้าเมืองนะครับ แม่สบายดี ครับ อ่ะอันนี้เขาทำอาหารตรงด้านหลังใช่ป่ะ สบายดีครับ <laughs> สบายดีครับ ครับ เดี๋ยวขอเดินดูด้านในก่อนได้ปะ
นั่งเจ้า
เดินไปเบิ่งก่อนแม่เดี๋ยวเดินเบิ่งก่อนเดินมาเด้อไปเบิ่งข้างหลังก่อน โอ้ อันนี้เป็นบรรยากาศบ้านๆเลย ที่เราได้มาเห็นนะครับสบายดี เฮ็ด แกงอีหยังอะเอ้ย เฮ็ดครัว เฮ็ดครัวนะครับ ครับ เจ้า แล้วก็จะมีหม้อดินทำนะครับตรงนี้คือก็จะทำเป็นพิธีปีละครั้งนะครับ อันนี้เป็นเฉพาะหมู่บ้านนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นงานใหญ่ก็จะมีเป็นรวมหมดเลยใช่ไหมรวมพี่น้องไตหรือไตเหนือหมดเลย นี่เฉพาะหมู่บ้านนี้
เตียพ่อบานหนึ่ง
แล้วก็จะมีคนที่มาเที่ยวมาอะไรก็จะมีมาเนาะ
อะไรนะมาท่านะ
นะเนี่ยก็ดูบรรยากาศนี่คือกำลังช่วยกันทำอาหารนะครับ อันนี้เขาต้มน่าจะต้มทำอาหารเนาะ เอาต้มผักนะครับ ทำตรงนี้แล้วก็จะไปเลี้ยงตรงนู้นนะคนที่มานั่งนะที่เขาเรียกเรา หมู่นี้จะมาทำพิธีนะ ครับเขาก็จะมาทำพิธีนะ ก็เป็นประเพณีที่เขาสืบทอดต่อกันมานะครับทุกคน
เขาเจ้ากำลังต้มน้ำ
ครับ
เฮ็ดพิธีแล้ว
ครับ เดี๋ยวจะนั่งชิมอาหารกับพี่น้องไตที่นี่ก่อนนะครับ
อ่อนมา
<laughs> อันนี้ข้าวอะไรเนี่ย
ผสม
อ๋อข้าวส้มเนอะ ข้าวส้มอ๋อนี่ไงที่เขาตักใส่ถ้วยนะครับ
นั่น กำลังตั้งหา
ข้าวตอกแม่ข้าวตอก
ข้าวต่อครับ
ซีมือ
ครับ
ซีมือคนลือเมืองสิงห์เด้อนี่นะ
ครับนี่มีคน
อาหาร
อาหาร
ขนมขนมซีมือคนลือเมืองสิงห์เลยนะ
อันนี้ใช้ข้าวพองไหมครับ
แม่น
เอิ้นข้าวพองเนาะข้าวพองครับข้าวพองข้าวส้ม
ได้ข้าวปอดมานี่ข้าวปอดมา
ข้าวปอนม้า
ข้าวปอดมา
ครับ
ทำจากซีมือสาวเมืองสิงห์
<laughs> ครับนี่น่ารักมากครับเอื้อยเอื้อย อร่อยไหมแซ่คำ
แซ่บ
แซ่บนะโอเคครับ ขอบคุณครับ เอื้อยก็ให้ชิมข้าวพองแซ่คำเราคนละครึ่งไหมเอาคนละหน่อยบีอาแซ่คำก่อนให้แซ่คำหน่อยหนึ่ง ผมจะลองกินดู
บิดแห้งไป
อุ้ย
ไปเนี่ย
จับพี่ที มันกรอบมากเลยอ่ะมันบีบแล้วมันโบ๊ะเลยอ่ะ
ไม่ยังไง เขาแรงฟื้น
ข้าวแลฟูนคล้ายๆขนมเปียกปูนอ่ะ
ข้าวปาด
อ๋อข้าวปาดเออใช่
เอ้
ข้าวปาด
ข้าวแรงฟืน
เหมือนขนมเปียกปูนนะครับ ต้องให้แสงคำเป็นคนชิมให้ดูนะ <laughs> จะลองชิมข้าวปาดนะครับข้าวปาดเมืองสิงห์ของคนไทยลื้อนะครับ
ก็นั่งได้นั่นแหละ
เอาหนึ่งปาดพอ มันคล้ายๆขนมเปียกปูนเลยแต่ไม่แน่ใจว่าจะหวานหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวตอนเที่ยงพิธีเขาก็จะเสร็จแล้วแล้วเขาก็จะกินเลี้ยงกันกินบุญกินสามัคคีกันนะก็น่าจะมีเบียร์มีอะไรด้วยใช่ไหม ขนมเปียกปูน แซ่บครับ
กินข้าวส้ม ลองข้าวส้มนี้
เอาข้าวส้ม เอาลอง โอ้ย เอาแค่ช้อนเดียวพอครับ เอาช้อนเดียวพอนะครับเอาข้าวส้มลองไหนๆก็ไหนๆมาแล้วต้องชิมทุกอย่างนะครับจะได้รู้ว่าอาหารพี่น้องไทยหรือที่เรากินที่นี่กับที่บ้านเราเหมือนกันไหม
ตั้งนำกันนี่
เหมือนกันมากเลยข้าวส้มอร่อยมาก แล้วก็จะมี ปอนม้า ข้าวจ้ำนะครับ ครับติดอ่อนน้อยๆครับ ปอนม้าขนมปอนม้า แนวถ้วยฟูเลย อร่อยครับ ตอนนี้พกติดตัวไว้เดี๋ยวจะได้กินต่อ อันนี้พี่น้องต่างหมู่บ้านก็มาใช่ไหมก็คือเหมือนจะมาลิ้นบุญอะไรอย่างนี้นะก็มีของขาย
แม่นะ
เขามีฮอตจักโมงอ่ะ
12 โมงก็แล้วพิธีแล้วก็พากันกิน
อ๋อเหรอครับอ๋อก็คือ12 โมงก็แล้วเนอะก็กินข้าวก็คือเสร็จงานเนาะ อ๋อพิธี อ๋อแล้วเสร็จพิธีกี่โมงครับเอ้ย
พิธีทำศาสนาที่นี่นี่ประมาณ12 โมงแล้วแล้วก็มีแต่แขกคนที่มาชมมาทานนั่นเขาเจ้าอัน พากันกินกันลิ้นกันม่วน
กิน อ๋อกินกันลิ้นนะ
เขาสามัคคี
ครับอ๋อครับ เขากำลังทำพิธีด้านในนะครับทุกคน พี่น้องที่เมืองนี้ก็จะมากันเต็มเลย ผู้หญิงเนี่ยต้องนุ่ง สิ้นนะครับ ผู้ชายต้องนุ่งส้งนะครับเดี๋ยวพิธีเสร็จ นะครับ เขาก็จะมีการ ทำหมูนะครับทุกคนตอนนี้เขาก็ไปกราบไหว้ครับคนทรงด้านในนะครับทุกคน แล้วก็อะไรมาตานให้นะครับตอนนี้ก็เริ่มจะพิธีแล้วคนก็เริ่มเข้ามาเต็มแล้วนะครับทุกคน เขาก็จะเอาของไปตานนะเขาฝากกันไปไหมก็เป็นเทียนเป็นของดอกไม้เป็นเงินนะครับ เอ้ยตรงนี้ก็จะเอาไปถวายด้านในใช่ไหมครับ
แม่น
อันนี้ม
ไปถวายอันเจ้าอันเจ้าผีบุญ
ี ครับมีธูปมีเทียนนะครับแล้วก็จะมีขนมมีเงินนะครับ
เจ้าเทวดา เจ้า เจ้าแม่นแล้ว
ครับเอ้ย อันนี้หมูไหมวะ
แม่ละหมู
อ๋อ
อยู่ของการศึกษา
ครับ พวกขนมพวกอะไรก็มาได้ครับผลไม้ก็มาได้ครับ อย่างที่เตรียมมากันก็แบบนี้เลยนะครับ พวกนี้คือเดี๋ยวเขาก็จะมากินกันตอนที่ทำพิธีแล้วนะครับเขาก็จะดิ้นบุญกันนะครับกินข้าวสามัคคีเนี่ย คนที่เอามาก็คือข้าวเหนียวอะไรก็มาถวาย เงินอะไรก็ต้องถวายตรงนี้นะครับให้ท่านให้เจ้าเมือง แม่หมอจะเป็นคนทำพิธีนะครับเดี๋ยวหมูที่เตรียมไว้แม่หมอก็จะเป็นคนทำพิธีเช่นกันนะครับเมื่อกี้แม่หมอก็เดินไปทำพิธีส่วนหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้มาดูเขาขายข้าวหลามครับ อันนี้เป็นข้าวหลามบ้านไหนครับเนี่ย เพื่อน
น้ำบัดตะปาโดนก้อย
ที่ผ่านมานี่เนาะอ๋อ นี่ขายกระบอกเท่าไหร่ครับเพื่อน50เนอะกระบอกโตเนอะกระบอกน้อยครับ20,000มันเหมือนกันไหมครับ
ไม่เหมือน
ตัวนี้เป็นกะทิเป็นน้ำ
เขา
ข้าวเนาะตัวนี้เป็น
เขาหมอ
น้ำอ้อยอ๋อข้าวหมอน้ำอ้อย สนใจไหมแสงคำ เอาไหมเอาตัวนี้ให้กระบอกหนึ่งแล้วก็ แกะให้กินด้วยเนาะ ครับเท่าไหร่นะ50
40ก็เลยตี40ไหล
40อ้าว ให้แสงคำต่อรองเดี๋ยวจะเอาไปฝากคนที่นี่นะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวจะชิมด้วยนะครับทุกคน เฮ็ดขายทุกมื้อไหมครับที่บ้านอะ ทุกมื้อนะ กระบอกละ40นี้กระบอกละ40ก็เกือบ100นะกระบอกหนึ่งนะ โอ้พอข้าวหลามนครปฐมเลยเนี่ย
บ่เป็นแล้วมื้อหน้าค่อยหากิน
<laughs> แต่ไม่รู้ว่าจะแซ่บปลานครปฐมหรือเปล่า
แซนเห็ดแอลเอาน้ำมนต์เอาร้าน อยู่บ้านตะปา
เออ แซงคำ
ให้พี่อันเนี่ยกินก่อน
เจ้ากินก่อนก็ได้พอเป็นยังเจ้าคือนางเอกแล้วไง <laughs> กินห่วงนี่มันแซ่บนะ
แซ่บมีเนื้อขาว
อ้าว นางเอกก่อนกินก่อนจ่ายตังค์ด้วยเป็นไงอะ อร่อยนะ เอาเดี๋ยวให้น้องพี่ให้ อันนี้เราจะไปแบ่งให้เขากินมันจะดูน่าเกลียดไหมเราบีบกันไปแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรนะแต่จะไปฝากเอ้ยตัวนู้นเพราะเราไม่ได้เอาอะไรมาเลย หวานหวานใส่น้ำอ้อยเนาะ
ใส่กะทิ
เอาชิ้นหน่อย
อันนี้ ใส่น้ำอ้อย
สิมันเนี่ยบัง
จะจ่ายตังค์เขาก่อน
อันนี้ใส่น้ำอ้อย ใส่น้ำอ้อยบ่
อันนี้ก็แซ่บ
อันนี้แซ่บเนาะ
อันนี้แซ่บเอาตัวใหญ่พอครับ ตัวน้อยเป็นอย่างตัวน้อยเคยชิมแล้วไงจะดูว่าเหมือนที่นครปฐมหรือเปล่า แสงคำกำลังเลือกมากระทันอยู่อันนี้
อ้ายแล้วชิเบิ้ง
นะ
อ้ายชิเบิ้ง
มาเป็นยางให้เจ้าซิมมาแหละเจ้ามักอยู่คอยหู อันนี้เขาเก็บมาเองนะครับทุกคนมากระทันพวกนี้ น้อยๆนี่ก็ เก็บมาเองเนาะอันนี้เท่าใดสาว
เอาก้นกันก็ได้
10 กับ 20,000หมายถึงขายต่อโลเนาะ อันนี้ต้นอยู่ที่ไหนเอ้ย
อยู่บ้าน
อยู่บ้านมีต้นแบบนี้เนาะ ปลูกเองเนาะอ๋อ
เมื่อกี้เขาขี่รถจักรมาเป็นอัน อยู่เพื่อนอยู่ขวานะ
เมื่อกี้ดูแป๊บๆอันนี้ดูขนมหน่อยอันนี้ขนมอีอย่างเนี่ย
คำแนบ
ข้าวแหนบ
เจ้า
อ๋อ ไม่เคยกินคล้ายๆกะละแมมาเนี่ย อันนี้ขนมอีอย่างเนี่ย
นี่แห้ว
อ๋อแห้วอ๋อแห้วปอกสมหวัง
เจ้าเจ้านั่นแหละ
สมหวังปอก อันนี้ข้าวอะไรเนี่ย อ๋ออันเดียวกันเนาะข้าวเหนียวเนาะโอ้ทุกคน นี่เดี๋ยวน้องกำลังเลือกเอาของไปต้อนให้เอื้อยๆบนโต๊ะก่อน เราก็จะอยู่พิธีจนเกือบเมา น้องบอกว่าถ้าไม่เมาไม่กลับ <laughs> แสงคำบอกเรานะ แท้วะ
รายชื่อมีดังลงนี้เนาะหนึ่งยาคำบ้านหน้าไหม50,000 กีบ ไหมบอนบ้านหน้าคำ100,000 กีบนางอรุณีบ้านตาเปล่า50,000 กีบเดี่ยวโลง50,000 กีบไม่ กอง นางเสียงอินตาเปล่า50,000 กีบ
โอ้นี่กินข้าวฟืนกันเนาะ
เท้ากองคำนางรอดบัดเจียงแล่50,000 กีบ
กินเลยครับ
นางบัวสอน
ขอเบิร์ก่อนเดี๋ยวให้
บ้านนาคำ20,000 กีบ
แสงคำกินสบายดีครับอ๋อเอ้ยที่ไปกินข้าวที่ร้านเนาะ
นาง สีวัน
ครับ
บ้านนาคำ20,000 กีบ
ปรุงกันแบบนี้เลยนะ
นางเทศบ้านนาคำ20,000 กีบ
อันนี้ใครทำมา
นางจำปาบ้านนาคำ 50,000 กีบ
เขาทำมาตามหรือว่ายังไงหรือว่าทำเลี้ยงกัน เราทำมาตามเนาะ
นางคำเอ๋ย
ครับ
บ้านเจียงแล่
กำลังม่วนเลย
50,000 กีบ
อืม
ไม่เสียงยอดบ้านน้องคำ
น่ากินครับเส้นน้อยๆครับ แล้วก็มีเส้น
50,000 กีบ
คล้ายๆเส้นลอดช่องก็มีครับตาไก่
นางลุง ไม่พร
โหน่ากินนะเนี่ย
บ้าน น้องคำ20,000 กีบ ไอ้คำรอดบ้านยังเก้ง20,000
เดี๋ยวให้
กีบ
น้องแสงคำ
นางคำนวณบ้านตาเปล่า 20,000 กีบ
ทำให้หนึ่งถ้วยนะครับแล้วเราก็จะไปกินกัน
150,000 กีบไม่เสียงตังบ้านตาเปล่า20,000
อันนี้ที่เขามาตาลนะครับ
กีบ
เวลาตาลเขาก็จะมารวมตรงนี้เลยครับไม่ว่าจะเป็น น้ำที่ว่าปรุงข้าวซอยพวกข้าวเส้น ข้าวฟืนเนี่ยขนมเห็นไหม ก็เอาใน ถังเอาในลังเลยนะครับ เนี่ยมีอะไรก็ใส่กัน ไว้ตรงนี้ครับแล้วคนที่จะมาเอาไปกินด้วยกันเขาก็จะมาถามนะครับก็จะเป็นการกินข้าวสามัคคีของพี่น้องไทยลื้อ นะครับอันนี้ที่เมืองสิงห์ครับรู้สึกอบอุ่นมากเลย อิ่มแล้วก็กลับได้หรือว่าจะรอจนเสร็จพิธีก็ได้หมดนะครับเพราะว่าหมูเขาก็ต้องทำพอทำเสร็จเขาจะแจกพอแจกเสร็จเขาจะทำอาหารแล้วก็จะมากินด้วยกัน เหมือนเดิมนะครับประเพณีอันดีงามเลยนะครับที่เขาสืบทอดต่อกันมาเราก็รู้สึก ประทับใจแล้วก็หลงใหลวิธีแบบนี้นะครับ
บุ๋ม 50,000 กีบ
เดี๋ยวแสงคำจะทำให้พี่หนึ่งถ้วยนะครับ
ไม่สังจอยนางของบันตาเปล่า
จะลองชิมว่าอร่อยจริงไหมคนในรุมกันแบบเยอะมากเลยเป็นอาหารประจำ
50,000 กีบ
ชนเผ่าไทยเด้อ อันนี้ข้าวฟืนบ้านไหน
นางกอนางโบบันตาเปล่า50,000 กีบ
เอ้ย บ้านสิงห์นะข้าวฟืนเมืองสิงห์นะ
ไม่กองเพชรนางม้อนบันน้องจ้อยเหล่าขาวหนึ่งกองเงิน
นี่ครับขอบคนจนเข้ากันเลย นะครับ
50,000 กีบ
อย่างนี้แล้วเขาก็จะซดนะ คนจนแบบน้ำมันเข้าไปในเส้นอ่ะวิธีการกินของเขามันก็จะมีเทคนิคของเขานะเขากินจนรู้ไงเราอ่ะบางที
ไม่อุ่นบัดเจียงยิน
ใส่ลวกปั๊บใส่ปากปุ๊บเลย
50,000 กีบเท้าสมแพง
อุ้ย เราใช้
เจียงใจ
เส้นตาไก่นะเส้นแบบตอนๆอ่ะ
50,000 กีบ เท้าทองดีเจียงใจ50,000 กีบ
เติมเกลือเติมอะไรด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปกินกันบ้างนะครับทุกคน
ไม่หนารอด สิริโกนหา
จะชิมแล้วนะครับ ฝีมือน้องแสงคำปรุงสาวไทยเหนือนะ อันนี้เราเห็นเขาคนจนแบบว่าน้ำมันเข้าเส้นเลยเนาะ
ดอนใจ 50,000 กีบ
อันนี้ก่อนดีกว่า เปลี่ยนใจแล้ว อันนี้แม่ตาไก่ปะ เอ้ย ไม่ใช่นี่ มันเป็นไอเนี้ย มันเป็นข้าวฟืนที่เขาแบบใส่จานไว้อะ
ดอนใจ 50,000 กีบ
เด้งๆ หนึบๆ หนึบๆ อร่อย
50,000 กีบ
แต่ผมชอบกินเส้นแบบนี้นะครับ
ท้าวเสียงดี นางเสียงจุ่ม บ้านดอนปอย 50,000 กีบ
ปกติปรุงให้ใครกินบ้างนะแสงคำ
ฮะ
ปรุงให้ใครกินบ้าง
50,000 กีบ
ปรุงกินเอง
ปรุงกินเองเลย
อ๋อ ไม่เคยปรุงให้ผู้บ่าวเนาะ
บ่
ย่านลูกว่า
บ้านป่าตอย 50,000 กีบ
ครับ
ใหญ่
ขายดีมาก คนกินเยอะมาก เดี๋ยวผมจะกินก่อน แล้วก็เดี๋ยวแสงคำว่าน่าจะกินด้วยกันนะ แต่ว่าต้องไปทำใหม่
50,000 กีบ
อันนี้แม่หมอมาดูหมูแล้วก็มาทำพิธีนะครับ เดี๋ยวก็จะนำหมูตัวนี้มาแบ่งปันกัน แล้วก็คนที่ได้รับการแบ่งปันก็จะทำอาหารเลี้ยงกันนะครับ ก็บรรยากาศในครัวก็จะเป็นแบบนี้ คือกับข้าวอาหารก็เริ่มทยอยทำครับ คนเต็มเลยเห็นไหมครับทุกคน บรรยากาศดีมากเลย พี่น้องไทลื้อ อันนี้น่าจะทำเมนูลาบปลา ถ้าผมเดานะ ต้องถามเขา เอ้ย อันนี้เฮ็ดเมนูอีหยังครับ
แจ่วกอก
เอาแจ่วกอก แจ่วมะกอก ผมก็ลาบปลาเลย
แจ่วมะกอก
<laughs> เพื่อนอยากจะลาบปลาเลย
แม่น แม่นลาบปลา
ครับ หมูนั่นเอามาเฮ็ดเมนูอะไรครับนู่นนะครับ ที่เขาเอามาใส่กะละมังอะครับ
ผักกะ
จิ๊นหมูอะ เอามาแกงนะครับ
มาแกง
อ๋อครับ
แกงคั่วแกงลาบ
ก็แกงคั่วแกงลาบนะครับ โอ้ คนช่วยงานกันดีมากเลย เดี๋ยวคงได้กินแหละ หลังจากเสร็จพิธีการอะไรแล้วนะครับ แม่ๆ ก็ช่วยกัน เอื้อยๆ ก็ช่วยกัน อันนี้คือเขาก็มาทำ
เองเลยก็ได้เนี่ย
ครับ ได้ ได้ครับ
เอ้ย
อันแน่
น้ำได้
ประเทศไทย
ประเทศไทย
ครับ
นานจอม บ้านน้ำได้ 50,000 กีบ
ชาวบ้านเอามาตานนะครับ เยอะมากเลย ก็มีข้าวส้ม แล้วก็จะมีไอ้ข้าวฟืนนะครับ โอ้ เยอะนะ มาจากบ้านไหนครับเนี่ย อ๋อ นะครับ เอามาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ นะ แล้วก็จะมีหนังวัวหนังหมูทอดนะครับ เนี่ย เวลาเขามาตานคนก็จะมาหยิบไปกินกัน แล้วเขาก็จะไปรวมกินกันในวงนะครับ กินข้าวสามัคคีเนี่ย หยิบแล้วก็เนี่ย เห็นไหม หมูทำแล้วนะครับทุกคน จะไปดูที่เขาทำหมูหน่อย แล้วก็เดี๋ยวจะกลับแล้วนะ เพราะเดี๋ยวเขาเอาหมูทำอาหารเนอะ เพราะพิธีก็เริ่มแล้วนะครับ แต่ว่าตอนที่เขาเอาหมูทำเสร็จ แม่เฒ่าก็จะดูดวงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาบอกเกี่ยวกับบ้านนี้เมืองนี้ใช่ไหมว่าเป็นยังไงนะ อ๋อ นะ อากี้ได้ยินเขาบอกมาประมาณนี้นะครับ ว่าจะดียังไงจะเป็นยังไงนะครับ แม่เฒ่า ที่เป็นหมอก็คือจะทำนายนะครับ แล้วก็จะเอาหมู มาเลี้ยงคนที่มาช่วยงาน เดี๋ยวเราจะไปดูหมู่บ้านกันต่อนะ ไป เพราะว่าพิธียังอยู่อีก นานเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยว เขาก็จะร่วมกินเลี้ยงกันตรงนี้นะครับ ของก็มาส่งเรื่อยๆอย่างที่เราเห็น โอ้แม่หมดรวดเร็วมากเลยนะ กลับแล้ว <laughs> ยังเอารถไปจอดตรงอื่นคือเอาของมาลงแล้วเขาก็ จะได้มาร่วมงานต่อนะครับนี่ โอ้ เอ้ยที่นั่งกับโต๊ะเรานี่ก็ไปแล้วนะ ไป กลับครับบรรยากาศตอนนี้กำลังม่วนเลยนะครับทุกคน เราจะเข้าไปดูบรรยากาศในบ้านตาปาวกันนิดนึงนะครับ เห็นต้นมะขามอยู่ตรงกลางถนนคิดถึง เส้นทางในรัชฉานที่เคยไปบ้านหนองเงินเลย พวกบ้าน อะไรบ้านปกเหรอ เส้นกันนั้นอะ เนี่ย โอ้โหดู ต้องเบียดขอบอันนี้เลยครับ ขอบรางน้ำเลยอะ <laughs> ตกไปนี่ล้อฟรีเลยฟุดฟุด อันนี้เป็นคนไตอะไรครับ น้องแสงคำอันนี้ไตลื้อนะ
นี่ก็ไทยลื้อ
ก็วิถีชีวิตของคนที่นี่ก็ยังแบบดั้งเดิมอยู่ แต่ว่าบ้านช่องอ่ะ พี่ว่าแปลงเยอะกว่าทางบ้านน้องนะ
แม่น
บ้านน้องคือยังแบบดั้งเดิมจริงๆต้มเหล้าอะไรเงี้ยแล้วก็ บ้านเรือนไม้เก่าๆเยอะแต่ตรงเนี้ยก็คือ มีไหมมีครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็เพิ่มเติมคืออิฐอะที่เขาปลูกเพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่ แต่ว่าบ้านน้องก็เริ่มปลูกเยอะนะพี่เห็นแล้ว ที่เราจะเปลี่ยนแปลงนะแต่อันนี้คือรั้วก็รั้วเป็นรั้วปูนแล้วนะครับ แล้วก็ใช้ฟืนนะครับ โครงไม้บันไดไม้มีอยู่ ถือว่าดีเลยเราขับรถวนมารอบเดียวพอนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปกัน เพราะว่ามาแล้วเผื่อมีโอกาสได้มาใหม่เสานี่คือเสาสี่เหลี่ยมนะครับรองฐานเห็นไหมทุกคน ปลูกผักกินเองเพราะว่าเขาไม่ค่อยออกไปในตลาดในเมืองนะครับ เพราะว่ามันไปไกลอยู่ เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะครับ ทุกคนก็แวะมาตรงวัดนิดนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะวนออกไปกัน อันนี้ก็เป็นวัด อันนี้เป็นแบบไตลื้อไหมครับ
แม่นไตลื้อ
ไตลื้อนะวัดไตลื้อนะ ก็มีกลองมีอะไรนะครับ มีภาพจิตรกรรมทางฝาผนังนะครับ สาธุ เจ้าจะเข้าวัดบ่
นุ่งทรง
เราต้องนุ่งส้งเนอะถึงจะเข้าได้นะ
นุ่งสิ้น
ไอ้นุ่งสิ้นวันนี้เจ้านุ่งส้งมา เดี๋ยววนรอบหนึ่งออกแล้วนะครับ ทุกคนก็ไว้มีโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับขอบคุณน้องแสงคำมากเลยนะครับนะที่พาพี่มา ดูบรรยากาศที่ หมู่บ้านของน้องแล้วก็หมู่บ้านของน้องที่รู้จักกันแล้วนะครับ ออกหมู่บ้านกันแล้วนะครับ ทุกคน รั้วอิฐแต่ว่าตัวด้านในบ้านก็คือเป็นบ้านไม้นะครับ ก็ไว้มีโอกาสหน้ามาใหม่นะครับเนี่ย